สวัสดีค่ะ พี่ๆทุกทุกคนนะครับสบายดีกันไหมคะคอยกะสบายดีค่ะ อันฉากหลังกะสิหกแน่เด้อค่ะเด้ออันลูกเต้ามาเก็บบ่ทันถึงสองนาทีอะค่ะ มันก็หกคือเก่า รู้สึกหมดกำลังใจ รู้สึกท้อแท้ รู้สึกอยากไม่อยากจะทำ YouTube ต่อไปแล้ว <laughs> รู้สึกว่าโดนกลั่นแกล้ง รู้สึก น้อยอกน้อยใจ รู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม <laughs> รู้สึกท้อแท้ หมดสิ้นหวังกำลังใจ รู้สึกว่าท่านอยู่ไม่เห็นใจค่อยเลย เข็มไม้อ่ะลงทุกวันค่ะพี่น้องจ๋ามีใครรู้มั้งไหมคะ มันไม่ขึ้นเลยนะคะ มันลงหวบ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 ลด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 อย่างเดียวไม่มีขึ้น ไม่กระเตื้อง ไม่กระเตื้องขึ้น มีแต่ลด ลดลดทุกวัน ลดลดจนจะไม่เหลือให้ลดแล้วค่ะพี่น้องจ๋า รู้สึกท้อแท้หมดกำลังใจที่จะทำต่อไป เหมือนโดนคุณยูกลั่นแกล้งค่อยยังไงก็ไม่รู้ มีใครเป็นเหมือนเราไหมเนี่ย แบบว่า เหมือนว่าไม่มีกำลังใจเลยทำอะไรออกไป จริงๆแล้วทำมานานแล้วเราก็ไปหาเพื่อนแบบ ไปอยู่ด้วยหลายชั่วโมงห้าชั่วโมงหกชั่วโมงอย่างเงี้ย ไปหลายคนมากเลย ไหนจะเราจะทำคลิปอีก เพื่อนๆก็มาให้กำลังใจเยอะแยะเลย แต่ไม่ขยับเขยื้อนไปไหนเลยค่ะ อยู่ที่เดิมแล้วก็ลดอย่างเดียว รู้สึกท้อแท้สิ้นหวังกับคุณยูแล้ว บายบายคุณยูดีไหมเนี่ย ไม่มีกำลังใจไม่ทำไม่มีอะไรให้เลยเนี่ย คุณยูเนี่ย แต่เรื่องยอดซับนะไม่กังวลค่ะ เพื่อนๆก็มามุงหลังคาให้อยู่เรื่อยๆค่ะ แต่เข็มไม้เนี่ยมีแต่วิ่งลงวิ่งลงวิ่งลงค่ะ ไม่มีวิ่งขึ้นเลย ท้อแท้แล้ว หมดกำลังใจจะทำแล้ว จะหยุดคลิปจบกันแค่นี้แหละเพื่อนๆนะเจอกันแค่นี้ <laughs> รู้สึกท้อแท้ ไม่อยากทำต่อแล้ว ทำไปก็ คุณยูไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย มีแต่ทำโทษลดลดอย่างเดียว กติกาคุณยูตั้งมาเราก็ไปถูกกติกาทุกอย่าง แต่ทำไมคุณยูถึงมาตัดกำลังใจแบบนี้คะคุณยูทำมาตั้งหลายเดือน ตอนเช้าขึ้นให้กำลังใจดีดี พอตกตอนบ่ายแค่นั้นล่ะ เกลี้ยงเลยค่ะ ทุกวัน คุณ คุณคิดยังไงของคุณคะคุณยู คุณรังแกฉันเหรอคะคุณยู <laughs> คุณยูคะ เอา เอาเข็มไม้มาให้ค่อยหน่อยค่ะคุณยู คุณเอาไปเก็บไว้ที่ไหนเนี่ยที่คุณหักฉันไปทุกวันทุกวันเนี่ย คุณเอาฉันออกไปไว้ที่ไหนเนี่ยฮะ มีไผเป็นคือข่อยบอ มันโตเตแล้วก็มันโตเตแล้ว <coughs> ทำไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยแบบไม่มีจุดหมายปลายทาง ทำไปแบบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มองไม่เห็นเส้นทางเลย มองไม่เห็นเลยว่าจะผ่าน มองไม่เห็นเลยว่าจะได้ มองไม่เห็นอะไรเลย มีแต่รถอย่างเดียว ไม่มี ไม่มีกำลังใจเลยมาเห็นเข็มไมล์เนี่ย ณ เวลาหลายเดือนทำมานี่ จริงๆมันน่าจะได้ขึ้นมาเยอะแล้วนะ แต่นี่มันลดลงทุกวันทุกวัน ฉันทำผิดอะไรหรอคะ ทำไมคุณไม่บอกฉัน ฉันก็น้อยอกน้อยใจเป็นเหมือนกันนะคุณยู ใช่ไหมคะคุณยูคะ ตอนแรก ก็คิดอยู่ว่ามันลด แต่เราก็ไม่ไม่เชื่อนะ ตั้งแต่เราไปดูต้นไม้เป็นน่ะ เราถึงเห็นความจริงเลยว่า หวบหวบหวบเลยค่ะ คุณยู คุณยูเอาของเอานาฬิกาฉันไปไหนเนี่ย <laughs> ท้อแท้กับเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ